โอเคนะครับ Math Day เจ็ด <laughs> ทิ้งไว้ตั้งนานไอ้เหี้ยไม่ไม่มาทำนะครับโอเค อ่าเออมันก็ยุ่งยุ่งยังยังแม่งแล้วกันเออมีอะไรก็ว่างกูตอนไหนกูก็ทำนั่นแหละ <laughs> นะครับ โอเค ข้อเจ็ดข้อนี้จริงๆมันก็เป็นโจทย์คณิตศาสตร์โอลิมปิกนะครับอ่าเราก็ลองมาดูกันคือมันก็มี square root แล้วก็มี หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันหกร้อย แล้วบวกสิบหกแม่งโจทย์โคตรง่ายถามว่ามีค่าเท่าไหร่แค่นี้เอง easy มากง่ายง่ายนะครับโอ้โห ถูกไหมไม่มีอะไรเลยก็แค่มี square root คูณบวกจบ <laughs> แต่เฮียแม่งเลขขนาดนี้ โอ้โอเคมาเรามาเริ่มกันแล้วกัน คือถ้าน้องเห็นอย่างนี้เนี่ยคือสิ่งแรกที่ต้องคิดเว้ยมันคือการจัดรูป จริงๆมาเงี้ยปุ๊บมึงต้องมึงต้องนึกเลยมันมันต้องจัดรูปไม่ได้มันไม่มีสมองหมาตัวไหนหรอกโอ้โหคิด หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันหกร้อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คือถ้ามึงคิดได้เนี่ยมึงแบบมึงคอมพิวเตอร์ไอ้เหี้ยแม่งนะครับ ดังนั้นไอ้ข้อนี้เราจะต้องพยายามหาความสัมพันธ์และจัดรูปให้ได้อ่าซึ่งตัวเนี้ย พี่จะบอกเลยว่าพี่จะให้ตรงเนี้ยไอเนี้ยเป็น x เว้ย ก็คือว่า หนึ่งพันสองร้อยเนี่ยเท่ากับ x อ่า x เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นพันพันสองเป็น x ถูกไหม ไอ้ด้านซ้ายตัวเนี้ย อ่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะกลายเป็น x ลบสองถูกไหมเพราะ หนึ่งพันสองร้อย ลบสองก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน ไอ้เหี้ยกล้องกล้องค้างกล้องค้างไอ้เนี่ยปุ๊บ อันนี้ก็จะกลายเป็น x บวกสองอ่าอันนี้ก็จะกลายเป็น x บวกสี่อย่างนี้นะครับทำให้เราจัดรูปใหม่ได้เป็นนี้ชึบนี่ก็จะกลายเป็น x ลบสองคูณกันกับ x คูณกับ x บวกสองคูณกันกับ x บวกสี่แล้วก็บวกกันกับสิบหกตัวนี้อ่ะเห็นไหมมันมันดูง่ายขึ้นเลยนะมันดูง่ายขึ้นนะครับแล้วถ้าถามว่าเอาพี่แล้วทำไมพี่ไม่เอาตัวหน้าเป็น x คือถ้าเราเอาตัวหน้าเป็น x เว้ยมันจะติดปัญหาคือเดี๋ยวมันจะกลายเป็น x บวกสองบวกสี่แล้วบวกหกคือเลขเลขมันจะเยอะเลขมันจะเยอะถูกไหมเลขมันจะเยอะนะครับ โอเคคราวนี้ แต่ว่าเราจะลองเอาตัวนี้เป็น x ก็ได้นะลองลองลองดูจริงๆลองทำเองดูนะครับ ต่อมาเราต้องจัดจัดคู่ในการคูณเว้ยเราต้องจัดคู่คูณให้มันให้มันเลขมันไม่เยอะนะครับอ่าให้มันเลขมันไม่เยอะพี่จะจับคู่อย่างนี้นะไอ้นี่คูณกับไอ้นี่นะแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ คูณกับไอ้ตัวนี้นะเพราะว่าเลขเวลามันคูณเสร็จสับออกมาแล้วเนี่ยพจน์กลางมันจะได้ไม่เยอะนะครับไอ้ข้างหน้าเนี่ยตัวนี้ชืบนี่ x คูณตัวนี้มันก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก สอง x ชืบอย่างนี้อ่าแล้วไอ้ตัวนี้มันก็จะคูณกันถูกไหมมันก็จะได้กลายเป็นว่า x กำลังสองบวก สอง x แล้วก็ ลบแปด อย่างนี้อ่าโอเคอันนี้พี่คูณเสร็จสับเลยนะอืมไม่ได้มาไล่นะ x คูณ x เป็น x กำลังสองไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับแล้วก็บวกกันกับสิบหกตัวนี้ ได้มาอย่างนี้ละชึบ โอเค พอได้มาอย่างเงี้ย มันก็ยังดูเยอะอยู่ แต่ถ้าน้องมองดีๆ น้องเห็นว่ามันยังสามารถลดรูปได้อีก ก็คือไอ้ตัวนี้ นี่ไอ้เนี่ยมันยังลดรูปได้อีกนะครับ มันยังลดรูปได้อีกเว้ย มันจะเท่ากับ สมมุติพี่ให้ตัวนี้ x กำลังสองบวก สอง x เท่ากับ u แล้วกัน เป็น u นะครับ มันจะกลายเป็น square root อ่า u คูณกันกับวงเล็บ u ลบแปด แล้วก็บวกกันกับ สิบหก ตัวนี้ เออ เออ เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่ม มันเริ่มน้อยแล้วเนี่ย มันเริ่มน้อยแล้วนะ อ่า ไอเนี่ยเราก็คูณเข้าไปละ square root u คูณ u เป็น u กำลังสองลบ แปด u บวกกันกับ สิบหก โอเค นะครับ เออ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บแล้วเนี่ย น้องมองเห็นอะไรไหม ไอเนี่ยนะครับ จริงๆมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะเนี่ย u กำลังสองลบ สองคูณสี่ u แล้วก็บวกกันกับ สี่ สี่ สิบหก เห็นไหม เห็นไหม มันคล้ายๆกับหน้ากำลังสอง ลบ ไม่ใช่ หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ แสดงว่ามันจะได้เป็น u ลบสี่ ทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้ จาก ผลต่าง กำลังไม่ใช่ผลต่าง เอ่อ มันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ คือกำลังสองสมบูรณ์ แต่ข้างในมันเป็นลบ เออ มันเรียก เออ แม่งจำชื่อแม่งไม่ได้อะนะครับ โอเค พอมาได้ตัวนี้ปุ๊บ เราก็ได้เป็นนี้ square root อันนี้ u ลบสี่ ทั้งหมดยกกำลังสองง่าเห็นไหม อืม มัน มันเริ่ม มันเริ่มมาละ เริ่มมาละ ไอ้ root ตัวเนี้ยกับกำลังสองก็ตัดกันทิ้งเว้ย เท่ากับ u ลบสี่ นี่ แล้วน้องอย่าลืมครับ u เนี่ย เราบอกว่าเท่ากับเท่าไหร่นะ x กำลังสองบวก สอง x ถูกไหมอ่า แสดงว่าตัวนี้จะกลายเป็น x กำลังสองบวก สอง x ลบ สี่ อย่างนี้ ใกล้ละ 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 นะครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่า ต่อมา x กำลังสองบวก สอง x ไอ้ตัวนี้นะครับ จริงๆเรา เราปรับรูปเขาได้อีกนิดนึงนะครับ เราจะทำให้มันกลายเป็น x กำลังสองได้ยังไงนะครับ น้องลองดูนี่นะครับ ถ้าพี่บวกหนึ่งเข้าไป อันนี้บวกหนึ่งนะ จากลบสี่ก็ต้องกลายเป็นลบห้า ถูกไหม บวกหนึ่งลบหนึ่ง อันนี้เข้าไป บวกหนึ่งลบหนึ่งนี่ปุ๊บ ไอ้ก้อนเนี้ย ก้อนนี้เลยเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ นี่อีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองลบห้า แสดงว่าคำตอบของเรานะ คำตอบที่จะได้เนี่ย จะเท่ากับ x บวกหนึ่งกำลังสองแล้วก็ลบห้าตัวนี้ เฮ้ย เนี่ยจริงๆหลายรอบแล้วพี่พูดว่าเวลาเราทำคณิตทำไปข้างหน้าทำไปข้างหน้า มึงอย่าลืมว่ามันเขียนอะไรไปบ้าง นะครับ อย่าลืมนะเนี่ย เนี่ยเราบอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย x เราให้เป็นเท่าไหร่ พันสอง ถูกไหม แสดงว่ามันง่ายละ เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นเท่ากับ พันสองบวกหนึ่งเป็นพันสาม กำลังสองลบห้า อ่า คราวนี้สมองกูพันสาม กำลังสองลบห้ากูขอกดเครื่องคิดเลขแล้วกัน เหี้ยแม่งเลว แก่แล้วแก่แล้วก็อย่างนี้แหละแม่งก็ไม่ใช่เด็กน้อยละอันนี้ก็จะกลายเป็นเท่ากับ หนึ่งล้าน หกพันเก้านะครับอ่าหนึ่งล้านหกพันเก้าแล้วก็ลบด้วยห้าคำตอบ ก็จะได้กลายเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์สี่ชึบ ใส่ตัวนี้นะก็จะได้คำตอบมาคือหนึ่งล้านหกพันสี่นะครับ Math Day วันที่เจ็ด <laughs> ค่อยๆฝึกไปนะครับค่อยๆฝึกไปจริงๆเอ่อพี่ว่าจากที่ผ่านมาที่เห็นนะโจทย์มหิดลมันก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ยากขนาดนี้อ่าอาจจะมีที่ง่ายแล้วก็ที่ยากนะครับยากกว่านี้มีง่ายกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยทำได้เนี่ยพี่ว่าสอบมหิดลสบายๆ <laughs> โอเคต่อไปต่อไปเหี้ยอะไรล่ะแค่นี้หมดแล้วเหี้ยไปโชคดีนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านู่นน่ะ แมตช์เจ็ด <laughs> แมตช์แปดไปละโชคดีครับบ๊ายบายครับ